BCG Economy Model คือโมเดลเศรษฐกิจใหม่ที่เป็นวาระแห่งชาติของประเทศไทย
ลดเวลา ลดต้นทุน ผลิตต้นกล้าพันธุ์ดี ด้วยเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช ซึ่งนักวิจัยไทย พัฒนาให้เหมาะกับการขยายพันธุ์พืชเศรษฐกิจที่มีข้อจำกัดในการผลิตต้นกล้าจากการงอกของเมล็ด หรือเป็นพืชอายุยาวที่มีการเจริญเติบโตช้า เช่น ปาล์มน้ำมัน มะพร้าว และอินทผลัม ทั้งยังนำเอาระบบอาหารเหลวมาใช้แทนระบบอาหารแข็ง และใช้ระบบไบโอรีแอคเตอร์แบบกึ่งจม เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตทำให้ผลิตต้นอ่อนได้เร็วขึ้น 3-4 เท่า นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมสารอาหาร เพื่อกระตุ้นให้เกิดสารออกฤทธิ์ตามที่ต้องการ ซึ่งจะเป็นการลดต้นทุน แรงงานและเวลา รวมถึงเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาการขยายพันธุ์พืชเศรษฐกิจไทยแบบก้าวกระโดดได้ในอนาคต BCG เพิ่มผลผลิตพืชเศรษฐกิจไทย
BCG เพิ่มคุณภาพชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม